สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เรามา random ต่อ <laughs> อ่ะในคอนเทนต์ที่ว่าเนี้ยมีคนขอมานะคะเขาอยากรู้ว่าเปลี่ยนเป็นจากความรักบ้างเปลี่ยนไป เปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนวจากความรักไปเรื่องอื่นกันบ้าง ชีวิตความรักไม่ใช่เรื่องทั้งหมดของชีวิตนะจ๊ะเราไปดูการคอนเทนต์นี้ค่ะเขาขอมาศัตรูในที่ลับของคุณ เขาคนนั้นคือใคร เออ ไม่ว่าจะเป็นศัตรูในที่ทำงาน ศัตรูที่ต่อหน้าพูดจาเราดี ลับหลังคอยแทงข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย ศัตรูก็ไม่ได้หมายถึงคนที่เขาจะเข่นฆ่าเราเสมอไป เพียงแต่เจตนาเขาไม่มีเจตนาที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง หรือเจตนาที่ดีสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ย ศัตรูก็ไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะจ้องทำร้ายทำ จ้องฆ่าเราอย่างเดียว อ่า ศัตรูในที่ลับ ของคุณ เขาคนนั้นคือใคร โอเคไหมอ่ามา random คือการสุ่ม เพราะฉะนั้นเราก็มาดูพลังงานหลักของคุณก่อน ว่าตอนเนี้ยชีวิตรักอาจจะเป็นอาจจะเป็นศัตรูเรื่องของศัตรูหัวใจก็ได้ ศัตรูในเรื่องการงานก็ได้ เออ อารมณ์เนี้ยอารมณ์เนี้ยน่าจะมาเรามาดู การงานการเงินและก็ชีวิตโดยรวมๆของคุณก่อนว่า คุณไปขัดแข้งขัดขา สวยเกินหน้าเกินตาใครเขาบ้างหรือเปล่า <laughs> ดีเกินหน้าเกินตา สวยเกินหน้าเกินตาศัตรูของคุณมาจากที่ไหนได้บ้าง อารมณ์นั้นนะจ๊ะ มา เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป ซึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้อย่าเอาการดูดวงแน่ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณนะคะ มันคือ general reading คือดวงทั่วๆไปนะจ๊ะ ดวงทั่วๆไปก็คือของใครก็ไม่รู้ถ้าพลังงานตรง ดูต่อ พลังงานไม่ตรงมูฟไปดูคลิปอื่น โอเคไหม เดี๋ยวขอดูพลังงานของคุณก่อน ว่าศัตรูของคุณจะมาจากที่ใดได้บ้างนะจ๊ะ อืม จะเป็นศัตรูหัวใจ หรือเป็นศัตรูที่เขา แอบ ทำร้ายเราลับหลังนินทาว่าร้าย เออ คอยใส่ความให้เราต้องเสื่อมเสียเสียหาย จริงบ้างไม่จริงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอารมณ์เนี้ยอารมณ์เนี้ยอารมณ์เนี้ยนะจ๊ะ อ่ะชีวิตของคุณตอนนี้ คุณเป็นคนใจบุญนะ ชอบทำบุญ ชอบทำบุญชอบให้ความช่วยเหลือ คุณเป็นคนมีจิตใจที่เขาเรียกว่าใครตกทุกข์ได้ยากมาเนี่ย ถ้าคุณน่ะช่วยเหลือได้นะ คุณคอยช่วยเหลือตลอด ขี้สงสารคนน่ะ อ่า เป็นคนดีนะ เป็นคนสายบุญสายบุญ คือบางทีเรารู้สึกถึงการที่ใครมาเล่าอะไรเราฟังหรือเราเห็นอะไรเนี่ย ถ้าเราสามารถช่วยเหลือเขาได้ แม้แต่คำปรึกษาเอ่ย ช่วยปรึก ช่วยเป็นที่ปรึกษาทางใจทางกาย หรือ ให้คำปรึกษาหรือว่าช่วยในเรื่องของเงินช่วยในเรื่องของใครตกทุกข์ได้ยากมาพอที่จะ ช่วยเหลือเกื้อกูลได้เนี่ยคุณจะช่วยนะคะขอให้ช่วยได้เท่านั้นอารมณ์ประมาณนี้ใจบุญทีเดียวนะคะสิ่งที่คุณทำบุญไว้เมื่อในอดีตชาติหรือณปัจจุบันชาติเนี้ย ก็จะส่งเสริมให้คุณมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือคุณเช่นกันการทำบุญอย่าหวังผลนะคะการทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าทำเราไม่หวังผลคุณจะได้รับสิ่งตอบแทนแน่นอนสิ่งตอบแทนนั้นจะมาช้าจะมาไวหรือบางทีเป็นสิ่งตอบแทนที่เรามองไม่เห็นก็มีลักษณะแบบนั้นนะจ๊ะชีวิตคุณเหรอมีลาภมีโชคมาไหมได้เงินก้อนโตมาหรือเปล่าเห็นเงินก้อนโตหรืออยากได้เงินก้อนโต อ่ามีเกณฑ์ของเงินก้อนโตๆเงินเป็นแสนเลยนะเงินก้อนใหญ่ๆเลยบางคนอาจจะมาจากการทำงานที่คุณมีความคิดไอเดียสร้างสรรค์เป็นเงินก้อนโตๆเข้ามานะจ๊ะหรือว่าบางคนอาจจะมาจากการให้เช่าพื้นที่ขายที่เออก็ได้นะดูเหมือนจะจะเป็น เป็นเงินที่ เป็นเงินจากฟ้าได้เงินจากฟ้าคือเงินถูกหวยเงินที่แบบเราทำงานแล้วอุ๊ยงานตัวนี้ง่ายจังเลยแต่ได้เงินก้อนโตๆมาอ่าเขาเรียกว่าโชคลาภที่มาจากเงิน อ่าอารมณ์ประมาณนั้นหรือว่าคุณอาจจะอยากได้เงินก้อนโตๆเพื่ออะไรเพื่อไปดูแลบางคนอยากได้บ้านอ่ะบางคนอยากซื้อบ้านแล้วอ่ะบางคนอยากได้ที่ดินเพื่อความมั่นคงในฐานะหน้าที่การงานการเงินและครอบครัวคุณมีสิบเหรียญเลยนะสิบเหรียญเป็นไพ่ที่ดีนะคะ อืม ในบางคนนะ ที่เป็นถือไพ่ใบนี้อยู่บางคนเป็นตัวจริงเป็นครอบครัวตัวจริงแต่คนของคุณเนี่ยแอบไปมีคนอื่นสร้างความทุกข์กายทุกข์ใจให้กับคุณเป็นอย่างมากอืมนั่นแหละสร้างความทุกข์ เหมือนเหมือนเหมือน คุณมีครอบครัวคุณเป็นครอบครัวสมมติคุณมีครอบครัว สามีคุณภรรยาคุณแอบปันใจไปให้คนอื่นหรือเปล่าเออแอบดูสิว่ามีไหมนะจ๊ะคุณเป็นคนตรงไปตรงมาเด็ดขาด เป็นคนที่แบบพูดจาตรงๆและรักความยุติธรรมเป็นอย่างมากเลยนะคือถ้าอะไรไม่ถูกต้องไม่ยุติธรรมเนี่ยไม่เข้าข้างใครนะเข้าข้างความถูกต้องถ้าคุณคิดว่าอะไรที่ถูกต้องคุณพร้อมจะลุยพร้อมจะไฟพร้อมจะบวกด้วยแหละนั่นแหละ อาจจะเป็นคนตรงไปตรงมาเกินจนทำให้คนเขาไม่ชอบเราก็ได้เพราะว่า คนทุกคนอาจจะไม่ชอบคนที่พูดจาตรงไปตรงมาเขาชอบคนที่พูดจาอะไรอะพูดจาหวานหวานพูดจาดีๆอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะไปขัดแข้งขัดขาใครเขาบ้างก็ได้นะจ๊ะชีวิตคุณเป็นนักต่อสู้นักแสวงหาโดยชาริออตเป็นนักต่อสู้ค่ะเป็นลักษณะของคนที่พร้อมบวกพร้อมลุยอะแต่ต้องความถูกต้องมีความดื้อรั้นคุณจะไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่คุณทำนั้นนะบางทีก็ตะแบงอะ <laughs> เรียกตะแบงอะบางทีแบบแต่มันจะดีในในการสร้างตัวสร้างตัวตนสร้างงานสร้างการ ถ้าคุณใช้ความตะแบงหรือความเชื่อมั่นหรือความมุ่งมานะในเรื่องของการทำงานเนี่ยจะดีมาก แต่ถ้าบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของตัวตนถ้าบางทีเนาะจิ้งจกทักก็หยุดบ้าง ฟังเขาบ้างอย่าดื้อเกินไปนัก ซึ่งแบบว่าการที่เราฟังคนอื่นบ้างเนี่ย คล้ายๆการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น จะเอามาอะไรดีเก็บไว้ อะไรไม่ดีทิ้งมันออกไป อารมณ์นั้น ไพ่ของคุณมีเกณฑ์ของการเดินทาง บางคนเดินทางไกลไปถึงต่างประเทศ ถ้าคุณจะเดินทางไปทำงานอ่าไปทำงานทำการหาเงิน ก้อนโตๆเหมือนคุณจะต้องรอเรื่องของเอกสารสัญญาการดูอะไรพวกนี้อยู่นะจ๊ะ คุณมีเก้าถ้วยด้วย มั่นใจ ค่อนข้างมั่นใจและมีเสน่ห์แรงแรง มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องตัดสินใจค่ะ การตัดสินใจของคุณจะนำมาซึ่ง การตัดสินใจก็รู้ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ถ้าคนเราจะทำอะไรก็ต้องรู้ว่าการจะทำสิ่งนั้นๆ ผลผลที่สะท้อนกลับมากับสิ่งนั้นๆที่เราทำจะคืออะไร คุณจะต้องรู้ตรงนั้นด้วย การตัดสินใจของคุณหนึ่งอาจารย์มองเห็นการตัดสินใจในเรื่องของความรัก ครอบครัวหนึ่งครอบครัว การตัดสินใจในเรื่องครอบครัวนะจ๊ะ แล้วก็ให้ระวังการไปไปเจอกับคนที่เขาดักดักหน่อยอะหรือไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่เขาทำผิดกฎหมาย ยัดใต้โต๊ะเป็นเป็นอะไรที่ไม่ซื่อตรง เป็นอะไรที่ไม่ซื่อตรง หรือในบางคนอาจจะเป็นอะไร คนที่รับ รับสินบนอะไรอย่างนี้ได้นะจ๊ะ อืมไพ่ของคุณเนี่ยคุณค่อนข้างมีความเชื่อมั่น เชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างมากนะคะ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง เป็นคนมีเสน่ห์ใช้คำพูดใช้คำจาค่อนข้างดี นั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นเหมือนการตัดสินใจขอดูหน่อยว่า บางคนกำลังตัดสินใจในเรื่องของการหย่าร้างเลิกลาหย่าร้าง เหมือนจะไม่อยากทนกับความสัมพันธ์ที่มันเป็นครอบครัวกันแต่แอบนอกใจฉันไปมีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยหรือในบางคนที่ยังไม่มีครอบครัว คุณอาจจะไปเจอคนที่เขามีครอบครัวแล้ว ไปแอบชอบแอบรัก แอบกิ๊กแอบแซบกันก็เป็นไปได้เหมือนกัน ลักษณะแบบนั้นเพราะไพ่มันออกมาแนวๆแบบนั้นนะคะ รักของคุณอาจจะแบบช่วงนี้มีเสน่ห์มากๆแบบ ว่าคนเข้ามาให้ความสนใจอะไรอย่างเงี้ยหรือคุณมีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นที่บอกใครไม่ได้ในใจลึกๆที่ซ่อนไว้ บางคนอาจจะเป็นคนที่แบบแอบชอบคนอื่นที่เขาไม่โสด คือใจอ่ะมันควบคุมยาก control ยากนะจ๊ะแต่ว่าบางสิ่งอย่างคุณก็แอบซ่อนปิดบังทำอะไรลับๆรับๆล่อๆเออนั่นแหละอารมณ์ประมาณเนี้ยนะจ๊ะขอดูการตัดสินใจอะไรของคุณหน่อยดิ บางคนก็มีเกณฑ์ของไปการไปทำบุญไปไหว้พระไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออะไรอ่ะขอให้ผ่านพ้นกับความทุกข์กายทุกข์ใจผ่านพ้นเรื่องราวสิ่งที่คุณ กำลังเผชิญอยู่ มีเรื่อง มีเรื่องของการตัดสินใจที่ต้องตัดสินใจ จริงๆก็ไม่ได้อยากตัดสินใจ แต่มันมีบางสิ่งบางอย่าง มันทำให้คุณผิดหวังเสียใจ ต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดว่าเราจะทำอย่างไร มันมีสองประเด็นที่คุณกำลังตัดสินใจหนึ่งไปต่อสองพอแค่นี้ในด้านของความรักนะนะอืม หรือบางคนถ้าเป็นครอบครัวนะ อีกกรณีหนึ่งถ้าเป็นครอบครัวอยู่ คุณก็จะตัดสินใจว่าจะเลิกดีไหม จะอยู่ต่อดีไหม ฉันจะทนไหวไหม กับการที่อยู่แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย อืม นี่คือไพ่ของคุณนะคะ อ่ะ เราไปตู <laughs> เราไปตู เราไปดูกัน ศัตรูในที่ลับของคุณค่ะ เขาคนนั้นเป็นใคร ศัตรูในที่ลับ เขาอาจจะไม่ชอบหน้าคุณ แอบนินทาคุณ แอบแทงคุณข้างหลัง เออ ศัตรูคนนั้นเป็นใครมาจากที่ไหนได้บ้าง มาดูสิ ศัตรูคนนั้นเป็นผู้หญิงผู้ชาย เออ มาดูสิ ศัตรูคนนั้นเป็นใคร เขาเป็นใครศัตรูคุณเนี่ย ใครแอบคิดไม่ดีกับเรา ใครแอบปองร้ายเราอยู่ในใจเงียบๆโดยที่เราไม่รู้ ศัตรูคนนั้นเป็นใคร เป็นใคร เป็นใคร ศัตรูคนนั้นเป็นใคร ศัตรูหัวใจซะละมั้ง ศัตรูคนนั้นเป็นใคร ศัตรูคนนั้นเป็นใคร โอ้ ทำไมทั้ง มีทั้งเด็กกว่า มีทั้งเด็ก แล้วก็มีทั้งคนที่เป็น คนกลางกลางคน คนนั้นเป็นใคร โอ้ ศัตรูเยอะนะเรา <laughs> คนรักเป็นร้อย คนเกลียดเป็นล้านวะเนี่ย เอ้ย ศัตรูเยอะนะเนี่ย เออ เดี๋ยวก่อน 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 ขอก็ใหญ่ โอ้ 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 น่าจะเป็นศัตรูหัวใจซะละมั้ง คนที่ทำร้ายคุณทางด้านจิตใจค่ะ อาจจะเป็นคนที่ทำร้ายคุณในด้านของจิตใจนั่นก็เป็นศัตรูหัวใจได้ นะจ๊ะ เดี๋ยวนะ ขออาจารย์เปิดไพ่ให้หมดก่อนนะ อ่ะ อาจารย์อ่านไพ่เห็นตามไพ่แล้วบอกไปแล้วคุณก็ลองไปหาดูว่ามองรอบๆ มองรอบๆข้าง มองข้างตัวดู ว่ามีใครที่เป็นลักษณะที่อาจารย์พูดมาไหม อ่ะ โอเค ศัตรูคนนั้นเป็นใคร มีทั้งผู้หญิงผู้ชายเลย จริง มีทั้งคนที่เป็นผู้หญิง ดูเงียบๆ ดูนิ่งๆ ดูมีเงิน นะ ผู้หญิงหนึ่งคน ผู้หญิงหนึ่งคน แล้วก็เป็นผู้ชาย ผู้ชายคนนี้ดูเป็นคนที่ดูมีความแข็งแรงแข็งแกร่ง อาจจะเป็นคนธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุลมเมถุนตุลกุมได้ นะคะ ศัตรูคนนั้นเป็นใคร เด็กกว่ามี เด็กกว่า มีใครมาแอบส่องคุณอยู่ด้วย คนที่เป็นเด็กกว่ามาแอบส่อง ดูความเคลื่อนไหว ดูความเป็นไปของคุณ แต่เขาทำอะไรดูคุณได้ไหมก็คงทำไม่ได้มากหรอก แต่เขาก็ไม่ชอบคุณสักเท่าไหร่อ่ะ แอบ แอบ ไม่ใช่แอบปลื้มนะ แอบ แอบไม่ชอบเรา เราก็ไม่รู้หรอกว่าเราทำอะไรผิดอะ บางคนนะ ในบางคนนะ อาจจะเป็นศัตรูหัวใจจริงๆด้วยค่ะ คนที่ทำ คนที่เป็นศัตรูของคุณหนึ่ง ศัตรูหัวใจ คนที่คุณรัก ทรยศหักหลังคุณ ไปมีคนอื่น อืม เขาไปมีคนอื่น และคนที่เขาไปมีคนที่เป็นคนอื่นนั้นๆ เขาก็ไม่ชอบคุณ อ่า จ้องมองคุณอยู่ เฝ้ามองพฤติกรรม เฝ้ามองพฤติการของคุณอยู่ อ่า อารมณ์นี้ อันนี้คือหนึ่งประเด็น ประเด็นที่สอง มาจากเพื่อนได้ เพื่อนสนิท คิดไม่ซื่อ เป็นเพื่อนเก่าๆไหม หรือเป็นเพื่อนร่วมงานได้ ในบางคนเนี่ย ดูนิ่งๆนะ เขาดูนิ่งๆนะ แต่เขาอาจจะแอบไม่พอใจเรา แอบไม่ปลื้มเรา แอบเขาทำอะไรได้ไหม ไม่ได้ทำอะไรได้ ไม่ได้ทำอะไรเราได้มากหรอก แต่เพียงแต่ว่าเรารู้สึกได้ถึงความไม่ชอบมาพากล รู้สึกได้ถึงการ ในถ้าเป็นคู่รักก่อน ถ้าเป็นคู่รัก เขาก็ไม่ชอบเรา เพราะเรา เราค่อนข้างจะขัดขวางอยู่ตรงกลางในความรักความสัมพันธ์นั้นๆนะคะ กับประเด็นที่สองคือที่ทำงาน อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน คนคนนี้ดูนิ่งๆ อาจารย์มองไพ่ของคนที่แบบ คนที่เป็น คนที่เป็นศัตรูของคุณน่ะ เอาเรื่องของความรักก่อนนะ เอาเรื่อง เออ เอาเรื่องของความรักก่อน คนที่เขาไม่โอเคกับคุณเนี่ย เหมือนกับคนที่คุณไป ไปอยู่กลาง ไปอยู่ตรงกลาง ระหว่างใครสองคน คุณไปอยู่ตรงกลางนั้นๆ นั่นแหละ นั่นแหละ อืม บางคนน่ะ เป็นเพื่อนกันนะ บางคนเป็นเพื่อนกันมาก่อน เป็นเพื่อนทำงานเดียวกัน อืม เป็นเพื่อนทำงานเดียวกัน เผลอๆเป็นเพื่อนเก่าๆด้วย เป็นเพื่อนเก่าที่คบกันมานานมากๆ นี่แหละ แบบว่าต่อหน้าพูดจาดีๆอ่ะ ประมาณนั้น สิ่งที่อาจารย์เห็น โอ้โห มีหลายคนอยู่เหมือนกัน บางคนเกิดมีศัตรูทางธุรกิจก็มี ศัตรูทางธุรกิจ ไม่ว่าคุณจะกำลังลงทุนหรือ หรือกำลังลงทุนหรือทำอะไรอยู่ก็ตามอะคิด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 ในเรื่องของการทำงานอ่ะก็ให้ระวังอย่าอย่าอะไรอ่ะอย่าเอาความคิดของเราเนี่ยไปบอกคนอื่นเขาว่าเรากำลังจะทำอะไรสมมติว่าคุณคิดว่าคุณจะไปขายของเนี่ยไปขายไปเปิดร้านกาแฟตรงเนี้ยก็อย่าเอาเรื่องของเราอะไปเล่าให้คนนู้นคนนั้นคนนี้ฟังถ้าจะเปิดก็เปิดเลยให้คนอื่นเขามารู้เรื่องเราเยอะเกินไปเงี้ยเขาก็อาจจะมาเป็นคู่แข่งเราได้เนี่ยแหละศัตรูทางการค้าอารมณ์นี้ นั่นแหละ อารมณ์ประมาณนี้ค่ะแล้วก็ทำอะไรคุณได้ไหมล่ะ เขาทำอะไรคุณได้ไหม ไม่หรอก ไม่ แต่คุณก็ จะฝ่าฟันศัตรูพูดอ่า เขาอาจจะมาขัดแข้งขัดขาให้คุณรู้สึกรำคาญใจ <laughs> หรือคุณจะรู้สึกขวางหูขวางตา <laughs> ทำอะไรเราไม่ได้หรอกแต่มันก็เป็น เรียกกันว่าอะไรอ่ะมันก็เป็นประเด็นในใจเหมือนกับเรารู้สึกแบบรำคาญจังเอ่อทำไมถึงต้องมา มาพูดจาหรือมาทำอะไรเราแบบนี้อะไรอย่างนี้มากกว่าเป็นเป็นประเด็นแค่รำคาญอ่า ถึงเวลาแล้วนั้นคุณถามว่าจะชนะศัตรูไหมอื เดี๋ยวซันมาแบบเนี้ย ยังไงศัตรูก็แพ้พ่ายค่ะ <laughs> ศัตรูแพ้พ่ายแน่นอนถึงเวลาแล้วคุณก็จะได้รับชัยชนะกับคนพวกนั้นเขาก็อาจจะแพ้ภัยตัวเองไปเองอืมนั่นแหละ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงหรอกค่ะอืม แค่เราทำอะไรก็ตามคิดอะไรก็ตามบางครั้งการทำอะไรเราคิดอะไรบางทีคำพูดคำจาต้องต้องระวังนิดนึงเพราะว่าคุณอะเป็นคนแรงๆบางครั้งคำพูดคุณอาจจะไปขัดหูหรือมันเป็นความจริงนี่แหละแต่คนอะรับความจริงรับความแรงไม่ได้หรอกค่ะนั่นแหละคำพูดคำจาให้ระวังค่ะความแรงของคุณอาจจะไปขัดหูขัดตาหรือความมั่นอกมั่นใจของคุณอาจจะไปทำให้คนอื่นแบบไม่ชอบเราได้ แค่นั้นเองโอเคไหมอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สาม A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ